สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ เป็นการเจอกันของ สอง ยอดทีมจากแดนมักกะโรนีอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าม้าลายยูเวนตุสครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดทั้งคู่จบด้วยสกอร์เสมอซะส่วนใหญ่ครับ โดยทั้งคู่เสมอกันไปถึง สาม นัดครับ และอีก สอง นัด เอซี มิลานเป็นฝ่ายเก็บชัยได้ครับ สถิติ ห้า นัดหลังของทางด้านเจ้าปีศาจแดงดำ เอซี มิลานผลงานถือว่าทำได้ค่อนข้างดูดีไม่น้อยครับ หลังพวกเขาเก็บชัยมาได้ สี่ เสมอไป หนึ่ง เกมครับ เกมในบ้านทำได้ดีไม่แพ้กันครับ โดยพวกเขาเก็บชัยมาได้ สี่ เสมอไป หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของสเตฟานโน บิโอลีจะนำทีมปีศาจแดงดำมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยจะมีอันโตริโอ อันโตริโอ มิตันเต้ รับหน้าที่เฝ้าเสา มาริก ทิว กับปิกาโย โทโมรีครับ เป็นคู่เซนเตอร์ ยาซีน อัตลี่ครับ บัญชาเกมแดนกลาง และราฟาเอล เรอัล กับดิโอวิเย ชิรุสครับ เป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้า ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างเจ้ามาลายยูเวนตุสครับ ผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจครับ หลังพวกเขาเก็บชัยมาได้ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมนอกบ้านผลงานช่วงหลังถือว่าทำต่ำกว่ามาตรฐานครับ หลังพวกเขาชนะใครไม่ได้เลยมา สอง เกมติดแล้วครับ แบ่งเป็นเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของมัสซิมิเลียโน อันเลกี้ครับ จะพาทัพม้าลายมาในแผน สาม ห้า สอง โดยจะมีเกสันเบรเมอร์บัญชาเกมแผงหลัง มารูเอล โรกาเตลี่ครับ กับอาเรียงราบิโอ คอยตัดเกมเชื่อมแดนกลางครับ และอาคาดิอุส มิเลต และดูซานวาราโอวิชครับ คอยปั่นป่วนคู่แข่ง และคอยจบสกอร์ในแดนหน้าครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาที่เจ้าปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับ ต่อปอปอโดยผลงานโดยรวมของทั้งคู่ เกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านปีศาจแดงดำค่อนข้างดูดีกว่าอยู่ไม่น้อยครับ บวกกับเกมนี้กุมความได้เปรียบเหนือเจ้าม้าลายอยู่พอสมควรครับ ที่ลงฟาดแข้งในถิ่นของตัวเอง บวกกับสถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดทางด้านเจ้าปีศาจแดงดำมีสถิติที่ดูดีกว่าครับ เกมรุกและเกมรับพวกเขาก็มีความพร้อมมากกว่า เกมนี้ดูแล้วเจ้าบ้านปีศาจแดงดำเปิดบ้านได้ยำเจ้าม้าสิ้นลายได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ